ยิ้ม ยิ้มเหมือนตอนเนี้ย <laughs> ยิ้มเหมือนตอนเนี้ย คือผมก็เองผมก็เหมือนกันนะผมก็มีความรู้สึกเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่ามันก็ลุ้นอยู่นะว่าจะจริงไหม เราเลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำ เซซามิโนเวีย พอจะเข้าใจป่ะ คือมันมีอะไรนะ โอเซลทามิเวียมันมีอะไรอะไรเวียนะ จำอะไรอะไรเวียเวียสักอย่างแปลว่าอะไรถ้ามีคำว่าเวียแปลว่าไม่มีไวรัสใช่ไหม no เวียไม่มีเราก็เลยบอกว่าถ้าใช้เซซามินนะไม่มีไวรัส ก็คือเซซามิโนเวียอันนี้เป็น register เรียบร้อยแล้ว เป็น register ชื่อเรียบร้อยไม่ใช่ผม register นะมีบริษัทเป็น register นะ นะฮะ เราจะทำยังไงที่จะพิสูจน์ สมมุติฐานอันนี้ มีโจทย์อยู่ในหัวบอกว่าเซซามีนสามารถไปลดระดับ interleukin วันกับ ที เอ็น เอฟ อัลฟาได้ไหม เชื้อ H วัน เอ็น วัน ก็ไม่มีถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาสารตัวหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวกระตุ้น cytokine storm ได้เหมือนกัน นะฮะห้องแลบเรามีอยู่เพราะเราใช้สารตัวนี้ในการกระตุ้นการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนด้วยนะฮะก็คือ แอล พี เอส แอล พี เอส คือ lipopolysaccharide ที่ได้จาก cell wall ของแบคทีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง gram negative มันจะปล่อย แอล พี เอส ออกมาแล้วจะทำให้เราเป็นไข้ ทำให้ไปกระตุ้นไซโตไคน์ต่างๆเยอะแยะมากมาย เราก็เอาสารตัวนี้มา mimic mimic แปลว่าเลียนแบบ นะฮะ เจาะเลือดตัวเองเลย นะฮะการดาเจาะเลือดตัวเองนะฮะแล้วก็ลองเอาเฮ้ยผมไม่แน่ใจรู้สึกจะเป็นเลือดไอ้หนุนเนี่ยเลือดธีรวุฒิมากกว่าเนาะ บอกเฮ้ยสละชีพเพื่อชาติสละเลือดเพื่อชาติไม่ใช่ชีพเพื่อชาติ หนุนเอาเลยนะสละเม็ดเลือดขาวหน่อยนะเจาะนะฮะเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็เอา แอล พี เอส ไปกระตุ้นแล้วก็ใส่เซซามินเข้าไปดูรูปนี้นะเราเราดีใจมากเลยรูปนี้จริงๆแล้วมันตื่นเต้นตั้งแต่ ความคิดแล้วนะครับ พอเราใส่ แอล พี เอส เข้าไปนะฮะ interleukin วัน เอา ELISA ไปตรวจวัดก็พบว่ามันขึ้นจริงๆขึ้นจริงๆนะฮะขึ้นตามที่เราคิดตามทฤษฎีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปริมาณของเซซามินแล้วเนี่ยปริมาณของ interleukin วันเนี่ยมันจะลดลงลดลงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้เป็นผลผลวิจัยที่เราเราตื่นเต้นกับมันมากเนี่ยเราดูในห้องแลบมาก แต่มีคำถามถามบอกว่า มันคนละเรื่องกันปรัชญา แอล พี เอส ก็ แอล พี เอส ไวรัสก็ไวรัส receptor มันก็น่าจะเป็นคนละ receptor แล้วคุณคุณจะมาสรุปเป็นเรื่องเดียวกันได้ยังไง นะฮะเราก็คิดต่อไปถ้าอย่างนั้นเราจะต้องใช้ network นะฮะงานวิจัยที่ที่เป็น network เราก็ผมก็โทรศัพท์ไปหาอาจารย์ยง อาจารย์วงยงก่อนจะให้ H วัน เอ็น วัน ผมเนี่ยอาจารย์ก็ถามผมมากเลยนะ เฮ้ยคุณจะไปทำอะไร ตุนทำยังไงอะไรจะเป็น control แล้วคุณทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะผมก็บอกเนี่ยอาจารย์ผมอยากจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ สัก สองสาม สัปดาห์ต่อมาอาจารย์ยงก็ส่ง H วัน เอ็น วัน มาให้ที่ถูก inactivate แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดนะฮะมันมันตายง่าย เขารู้สึกเขาจะ treat ด้วยฟอร์มาลดีไฮด์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นลองเอาเม็ดเลือดขาวของคนมา แล้วก็ challenge ด้วย H วัน เอ็น วัน หรือกระตุ้นด้วย H วัน เอ็น วัน แล้วดูซิว่ามีไซโตไคน์เกิดขึ้นไหม จากนั้นเราก็ใช้สมุนไพรที่เราต้องการทดสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีใช่ไหม เรามี Purify เมื่อกี้นี้เป็นกระป๋องเลยใช่ไหมมีเซซามีนเป็นกระป๋องกระป๋องเลย เอาเซซามีนใส่เข้าไป ลองดูที่ interleukin วัน beta ถามบอกว่า แล้วจะไปเปรียบเทียบกับอะไรอะนะฮะเราไม่มีอะไรเปรียบเทียบ เราก็เลยเอา oseltamivir เป็นตัวเปรียบเทียบ จริงๆ แล้วคนกลไกมันคนละ mechanism เลยนะ oseltamivir เนี่ยมันจะไปมันจะไปยับยั้งที่ neuraminidase ของอะไรนะ H วัน เอ็น วัน นะแต่เราก็เอามาละเอามาลองดูว่ามันจะเป็นปรากฏว่า oseltamivir กระตุ้นให้เกิด cytokine storm นะในโมเดลของเรา เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามีอะไรนะฮะ interleukin วัน release มากขึ้น แต่มาดูนะฮะไอ้สองตัวนี้ยังไม่ต้องดูก็ได้นะครับสองตัวนี้เป็นผลงานของที่เราทำเหมือนกัน แต่เรายังไม่อยากจะเล่าให้ฟัง <laughs> ตอนนี้นะ ก็พบว่าเซซามีนสามารถที่จะลดปริมาณของ interleukin วัน release จาก H วัน เอ็น วัน induced เม็ดเลือดขาวได้ พี บี เอ็ม ซี ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น real time พี ซี อาร์ ไม่ใช่ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ ไม่ใช่เทคนิคที่กระจอกกระจอกนะ เป็นเทคนิคที่น่าจะใช้ได้ละนะฮะ เราก็ทำมาแล้วเราก็พบว่าอย่างนั้นจริงๆ มีหัวโจกอยู่สองคนสองตัว คืออะไร interleukin วันกับ ที เอ็น เอฟ alpha ก็มีคำถามบอก อ้าว แล้ว ที เอ็น เอฟ alpha ล่ะ มันจะไปลดด้วยไหม ก็พบว่าเป็นยังไงฮะ ลดได้จริงๆนะฮะเซซามินสามารถที่จะไปลดการ expression ของ ที เอ็น เอฟ alpha ที่เกิดจากการกระตุ้นด้วย H วัน เอ็น วัน ได้นะพวกเราเห็นภาพไหมว่าเราใช้วิทยาศาสตร์ไปอธิบายได้ จริงๆ ตัวสุดท้ายนี่คืออะไรนะฮะ ตัวสุดท้ายนี่คืออะไรนะ ใครรู้บ้าง ตัวสุดท้าย ห้องแลบห้าม ห้องแลบอาจารย์ปรัชญาห้ามพูด มีใครรู้บ้างครับ ไม่มีใครรู้เฉลยนะก็จริงน่าจะแจกครีมอีกทุกหลอดหนึ่งนะมีไหมไม่มี andrographolide คือฟ้าทลายโจร โอเคไหมครับ andrographolide ได้จากฟ้าทลายโจร จริง ๆ แล้วฟ้าทลายโจรดี แต่ไม่มีใครเคยพูดเลยว่า ฟ้าทลายโจรออกฤทธิ์ยังไง ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอธิบายได้จริง ๆ ว่าฟ้าทลายโจร andrographolide ในฟ้าทลายโจรสามารถที่จะไปยับยั้งจุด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 ได้โอเคไหมครับ อันนี้ก็น่าสนใจคำถามต่อไปล่ะ แล้วมันกระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานมากขึ้นได้ไหมนะฮะ indication.